คุณผู้ชมครับสถานการณ์ตามแนวชายแดนตอนนี้ถือว่าตึงเครียดสูงอยู่นะครับแต่วันล่าสุดนั้นทัพไทยของเราก็มีการตอบโต้มีการเอาคืนเหมือนกันเรียกว่าสวนเดือดเลยก็ได้ครับเพราะทางกองทัพภาคที่หนึ่งนั้นได้มีการส่งชุดควบคุมฝูงชนเนี่ยปราบขมรซึ่งเราก็เตรียมมาหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นแก๊สน้ำตาไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือว่าเครื่องขยายเสียงที่จะเอามาใช้ไล่มบขมรที่พยายามจะรุกรานะไรก็ยั่วยุฝั่งของไทยเราและล่าสุดนั้นอัปเดตออกมาจากรัฐบ,บาลขมรเองจากคุณเซนครับ เรียกว่าเข้าตาจนก็ได้ออกมา,ถาแถลงการว่าจะฟ้องเวทีโลกจะนําเรื่องนี้เนี่ยไปสู่นานาชาติ พร้อมกับแม่ทัพวันที่2ก็บอกเองนะครับว่าศึกกมพูชาตอนนี้มันยังไม่จบเพียงแค่หยุดชั่วคราวเท่านั้นเรียกว่ายังคงดูเดือดยังคงระอุอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับโดยจะเล่ากันแบบดีก่อนะครับคือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นฟากฟังม,ม็อบคขมรบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานและด่านกบบูชาบางส่วนเนี่ยได้นํามวลชนครับมากดดนันมาย่ยยุด่านไทยเราพร้อมกับมีการถือไม้หน้าสามมาคนละท่อนนะครับแล้วแค่นั้นยังไม่พอยังก็มีอาวุธอย่างเหล็กแบบเนี้ย คือดูแล้วก็ชัดเจนเลยว่าตั้งใจมาทําร้ายด่านไทยเราเพราะในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการวางรั้วลดหนามเลยซึ่งถือว,ว่าเป็นการประจันหน้ากันแบบที่เหลียกเล่นไม่ได้นะรับฝั่งไทยเราก็พยายามผลักดันมวลชนชาวเขมมออกไปแต่ว่าไม่ออกซึ่งฝั่งทหารไทยเราก็มีโวยกลับกานเขมรินเหมือนกันนะว่าเฮ้ยปล่อยเข้ามาได้ยังไงเนี่ยทำไมคุณถึงไม่คุมมวลชนของคุณเลย แล้วปล่อยเข้ามาแบบนี้มันทาให้การยั่วยุไม่จบซึ่งเราก็มีการด่ากลาดและก็ต่อว่าทหารขมิญไปแล้วไม่ได้มีการตอบกลับอะไรมานะครับเพียงแค่ปล่อยทําท่าเหมือนว่าเฮ้ยฉันผลักดันอยู่นะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ปล่อยมาเหมือนเดิมแต่วันล่าสุดครับกองกําลังบูรพาหรือว่ากองทัพภาคที่1ก็ได้เข้ามาดูแลความปลอดภยัยประชาชนแนวชายแดนไปที่เรียบร้อยหลังจากก่อนหน้านี้มีการติดป้ายประกาศให้กัมพูชาเนี่ย ย้ายออกจำนวน170ครัวเรือนในบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานที่มาลุกล้ำดินแดนของไทยเราและก็บ้านหนองยาแก้วหลังจากนั้นต่อมาก็มีมวลชนของขเขมรครับประมาณ150คนได้เคลื่อนเข้ามาชุมนุมประท้วงใกล้บริเวณหลักเขตแดนที่ซึ่งตรงนั้นก็มีกองกําลังเฉพาะกิจที่12เข้าตรวจสอบและจัดกําลังเข้าควบคุมสถานการณ์แต่เอาไม่อยู่นะครับเพราะมวลชนขเขมรน,นั้นมาเยอะเหลือเกินซึ่งเราก็มีการประสานให้ฝั่งขเขมรเนี่ยมาควบคุมประชาชนของตัวเองหน่อยเพื่อไม่ให้เกิดการยั่วยุ หรือว่าเพิ่มความรุนแรงในบนุทีชายแดนก็จัดชุดคอฟอรครับ เพื่อที่จะมาควบคุมฝั่งของเขเมรซึ่งตอนนี้เหมือนเราจะเอาอยู่แล้วแล้วสิ่งที่มันจะเกิดมันก็เกิดจนได้เมื่อล่าสุดเนี่ยมันมีภาพเยอะแยะออกมาครับไม่ว่าจะเป็นภาพเยาวชนเด็กเนี่ยที่มีการถือไม้แล้วก็มีการถ่ายรูปติดฐานไทยเราด้วยก็เลยเป็นภาพนั่นแหละที่เขเมรน,นําเอามาเล่นกันว่าเฮ้ยเรามีเด็กน้อยที่จะปกป้องแผ่นดินซึ่งเป็นแผ่นดินของไทยเราเองแต่ว่าเจ้าหนูนี่น่าจะเกิดไม่ทันนะครับก็เป็นการสร้างภาพอีกรอบหนึ่งของเขเมรแล้วเป็นการสร้างภาพแบบนี้เนี่ย มาอยู่อย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้ถ้าเรายังจํากันได้เนี่ยมันก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เขมรมีการสร้างภาพซึ่งก็น่าจะได้รับคําสั่งจากฮุนเซนมาครับให้สร้างสถานการณ์หน่อยเพราะตอนนี้มันเงียบเกินไปบวกกับเรามีการประกาศกดอายการศึกไปแล้วก็ไล่เขมร170คงรเรือนเนี่ยออกจากแผ่นดินฮุนเซนก็เลยยอมไม่ได้ซึ่งสื่อของเขมรครับมีการบอกว่าชาวกัมพูชามาจํานวน300คนนะ แต่ว่าฝั่งไทยเราทางกองทัพภาคหนึ่งบอกว่า150คนทีแรกเนี่ยเผชิญนหน้ากับฐานไทยเราประมาณ30นายแล้วมีการถือไม้หน้าสามถือเหล็กและก็ยังคงหวังยั่วยุให้มีภาพฐานไทยเราทนไม่ไหวทําร้ายประชาชนชาวขเขมรเองแต่ว่าฐานไทยเราไม่ได้ทําอะไรเลยถือว่าเป็นการสร้างเหตุการณ์แล้วขเขมรตั้งใจยั่วยุแต่ว่าสิ่งที่มันผิดสังเกตที่สุดเลยครับก็คือ ทำไมชาวบ้านกมบ,บูชาเนี่ยถึงมีวิทยุสื่อสารที่ใช้กับความมั่นคงแล้วก็น่าจะตีความเป็นไปได้ว่ามวลชนกลุ่มนี้เนี่ยถูกจัดตั้งมาโดยกองทัพคำเหม็นเองแล้วก็อาจจะเกณฑ์คนมาเนี่ยรวมตัวกันเพื่อสร้างความวุ่นวายและยั่วยุฐานแทยเราแบบนี้เพื่อได้จะให้เกิดภาพสร้างความชอบธรรมในการโจมตีเราอีกครั้งนึงเพราะตอนนี้เหมือนคำเหม็นถูกดักโคห้ามโจมตีไทยห้ามยั่วยุไทยเด็ดขาดก็เลย มายโยยุแล้วจะทําให้เกิดภาพไม่ดีออกมานะครับซึ่งฝ่ายไทยเราก็ถอยร่นไปประมาณ50เมตรแต่ว่าที่สะใจและก็ทำให้เขมยนกรูที่สุดเนี่ยถึงแม้ว่าสถานการณ์จะตึงเครียดขนาดนี้ครับฝ่ายไทยเรา ยังเตรียมกำลังพลทหารเพิ่มเติมแล้วก็เตรียมรถขยายเสียงและรถยิงแกน้ําตาลเนี่ยเข้ามาควบคุมเข้ามาในพื้นที่ด้วยพร้อมทั้งมีไม้กระบองครับแล้วก็โล่โดยสื่อขมก็บอกว่าขอให้พี่น้องเนี่ยเตรียมไม่พร้อมแล้วชาวบ้านขมเองก็ได้กระจายกําลังกันอยู่ทั่วทุกมุมเลยในภาพเนี่ยเราเห็นกันชัดเจนเลยครับว่ามีการ ทางป่าอ้อยเป็นพื้นที่น่าจะเป็นพื้นที่ชุมนุมใหม่ด้วยนะคือสิ่งนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้แม่ทัพที่2อครับออกมาพูดถึงประเด็นนี้ทันทีว่าศึกกบูชามันยังไม่จบนะมันเป็นเพียงแค่การหยุดยิงชั่วคราเท่นั้นซึ่งก็มีโอกาสจะปะทุได้ทุกเมื่ออันนี้เป็นสิ่งที่แม่ทัพที่2อ,ออกมาพูดกับสถานการณ์ตอนนี้ที่ขมรเด็กยังไว้ใจไม่ได้ยังมีการยั่วยุอยู่ตลอดแล้วการที่เราไล่ไปแบบนี้ครับขมรก็มีการตอบหนังสือถแถลงการกลับมาด้วยว่า ฉันจะไม่ยอมออกไปไหนไม่มีทางที่ฉันจะยอมออกไปได้เพราะนี่คือดินแดนของขเขมรเป็นจังหวัดของขเขมรเองก็ต้องไปหารือใน GBC อีกรอบหนึ่งนี่คือสิ่งที่เขมรเขียนชี้แจงกับเราหลังจากที่เราไล่ออกไป170ครัวเรือนแต่ว่าล่าสุดมันยังมีเรื่องใหญ่เรื่องช็อกกว่านั้นครับเมื่อรัฐบาลของขเขมรเองก็ได้ออกมาถแถลงการเกี่ยวกับประเด็นนี้อย่างแข็งกร้าว ว่าภายใต้การนําของฮุนมาเนตจะทําทุกวิถีทางเพื่อปกป้องอีิปไตยและก็บูรณาภาพแห่งดินของชาตินี่คือสิ่งที่เรียกคะแนนนิยมได้เป็นอย่างดีเลยครับไม่ได้มีการรุกรานไทยเราแต่ว่ามีการป้องกันจากไทยเราและก็สร้างภาพว่าไทยเรามาลุกรานล้าที่ดินทางที่ผืนนี้เนี่ยมันเป็นแผ่นด,ดินไทยของเราแต่เขมรหรือว่าฮุนเซนเนี่ยสร้างภาพแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับพอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นปับ๊บ แถลงการนี้ออกมาทันทีเลยโดยในเนื้อหาของแถลงการขเขมรครับบอกว่าหลังจากที่ไทยนั้นส่งหนังสือถึงบุวา่าราชการจังหวัดบันเตียมินเจยให้ชาวกะบ,บูชาจำนวน170ครัวเรือนนั้นย้ายออกจากบ้านหนองจานแล้วก็บ้านหนองยาแก้วซึ่งกะบ,บูชาก็ระบุวา่ากรณีนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อประชาชนที่อยู่อาศัยมาเป็นเวลานานตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาขเขมรก็ได้ใช้กลไกทางการทูตแล้วก็กลไกระหว่างประเทศทุกช่องทาง เพื่อประท้วงไทยไม่ว่าจะเป็นการส่งหนังสือประท้วงทางการทูตถึง3ฉบับหรือการยื่นเรื่องต่อองค์กรระหว่างประเทศอย่างสหประชาชาติและองค์กรสิทธิมนุษยชนต่างๆเนี่ยรวมถึงได้พานักการทูตและก็หน่วยง,งานระหว่างประเทศลงพื้นที่ตรวจสอบด้วยตัวเองดีเสิ่งดีขงเขมิกล่าวอ้างมาว่าได้มีการประท้วงเราแต่จะประท้วงอะไร แผ่นดินตรงนั้นเนี่ยมันเป็นของไทยเราครับเลี้ยงไม่เชื่องเราสาให้ความช่วยเหลือแต่สุดท้ายขามรจะมาฮุบที่ดินแบบนี้มันไม่ได้นะครับซึ่งยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับทางราัฐบาลขมรของฮุนเซนเนี่ยก็บอกว่าผู้นําระดับสูงของกัมพูชาครับทั้งฮุนมาเนตแล้วก็ฮุนเซนนั้นต่างนําเรื่องนี้ไปหารือกับผู้นําต่างประเทศทุกเวทีไม่ว่าจะเป็น,นประธานาธิบดีศีจิ้นผิงเลขาธิการสหรประชาชาติ อันวาอิบราฮิมและก็ผู้นําประเทศอื่นๆนั้นได้เรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหาชายแดนด้วยสติวิธีตามกฎหมายระหว่างประเทศพร้อมกับเสนอให้มีกลไกบุคคลที่3นั้นเข้ามาตรวจสอบการหยุดยิงเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกันย,ยุ่ยยุหรือว่าการเผชิญหน้าด้วยอาวุธกันอีก และส่งท้ายและปิดท้ายของขมินนะครับก็บอกว่ากบูชานั้นสรุปชัดเจนว่าการปกป้องอธิปไตยจยะยังคงเป็นต่อไปเช่นนี้เพื่อเสรีภาพของประเทศอย่างมั่นคงเนี่ยนะครับอันนี้เป็นถแถลงการจากรัฐบาลของฮุนมาเนต็ตลูกชายของฮุนเซนที่เหมือนพรบกันไว้เลยพอมีการก่อม็อบก่อมวลชนขึ้นปั๊บมีการถแถลงปุ๊บโอ้โหมันจะเป๊๊อะไรขนาดนี้นะครับถแถลงมาแบบนานดาด้านและก็ยังมีภาพหลายๆภาพออกมาทั้งเด็กทั้งเด็กเนี่ยยืนถือไม้ ต่อหน้าด่านไทยเราหรือว่าชาวบ้านผู้หญิงแบบแก่ๆเนี่ยมายืนถือไมใ้ใส่ด่านไทยเราแบบนี้มันก็เป็นภาพที่ขมรนเตรียมที่จะนําไปตีข่าวนําไปประโคมข่าวแล้วก็มาต่อว่าไทยเราแต่เราชี้แจงด้วยหลักฐานนะครับถึงแม้ว่าจะมีหลักสิทธิมนุษยชนก็ตามสุดท้ายแล้วเนี่ยดินแดนก็คือดินแดนนะครับเราไม่สามารถอารุณมมรวยได้เพราะมันเป็นดินแดนของไทยเราซึ่งวนเซนมากกว่าที่ต้องจัดการคนของตัวเองแล้วก็ย้ายบ้านให้เขาทําบ้านให้เขาใหม่ ซึ่งมไม่เกี่ยวอะไรกับไทยนะครับไทยเราให้อยู่มา40ปีแล้วที่ดํากินต่างๆนานาเนี่ยมันก็น่าจะเพียงพอแล้วตอนนี้ก็ได้เพียงแต่ฟ้องเวทีโลกแต่ว่าเวทีโลกเขาก็กลับมาดูหลักฐานอีกรอบหนึ่งเขาไม่ได้จะดูกันที่รูปภาพเพียงอย่างเดียวนะครับต้องดูความจริงให้มันชัดเจนซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ถามว่าน่ากังวลไหมกับปิบ้านหนองจานผมคิดว่าฮุนเซนจะยังใช้วิธีนี้ต่อเรื่อยๆนะครับเพราะอยากได้ภาพอยากได้ความชอบธรรมว่าพอโจมตีไทยมาแล้วเนี่ย เฮ้ยไทยทําประชาชนโกรธมันจะมาประมาณนี้นะครับเราก็เห็นภาพกันดีว่าชาวเขาเห็นอะไรจะมีวิทยุสื่อสารด้วยเออก็แปลกเหมือนกันนะครับจัดม็อบมาแบบนี้สงสัยอยากจะต่อกับภาคที่2เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามอัปเดตความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับตามแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดตักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn